แหล่งข่าวฉีกสัญญากับค่ายของภูมิบูรณ์ยังไงเี็ดยังไงบ้างคะอ๋อก,ก็คือน้องเพลงอยากออกมาทําเองกับคุณพ่อคะ่ะเพราะว่าก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในค่ายก็คือเคยมีค่ายเพลงเล็กๆที่เคยทํากันไว้กับคุณพ่อคะ่ะแล้วก็ออกมาช่วงนี้ก็ใกล้ที่จะเข้ามาหาลาัยแล้วคะ่ะก็เลยออกมาเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยค่ะซึ่งเราเดินไปขอฉีกสัญญากับภูมิบูรณเองหรือว่า,า,ญญาออยัางไงคะ ก็คือโทรโทรไปหาอาจารย์ค่ะใช่ว่าขอฉีกสัญญาอะไรเงี้ยค่ะาาอาจารย์ก็เหงาบ้างก็โอเคค่ะอาจารย์ก็โอเคก็ให้กําลังใจค่ะว่าอ๋อยังรักเหมือนเดิมนะมีอะไรก็ทักมาหาแกได้ค่ะทักมาหากันได้ทักมาทักมาพูดคุยกันได้อะไรมาณนี้คือไ,ได้เหตุผลอะไรกับอาจารย์ก็ให้เหตุผลว่าออกมาเออ ทำค่ายเองค่ะก็ทำกันเองกับคุณพ่อค่ะก็คิดเอาไว้ว่าจะมีซิงเกิลเพลงใหม่อย่างน้อยหนึ่งเพลงก็หนึ่งเดือนค่ะจะทำเพราว่าการจิตสัญญาครั้งนี้กับคุูไทบูดก,กับชายโจทย์ชวนเธอนะใช่ค่ะก็คือจบได้ดีใช่จบดีดีไม่มีปัญหาอะไรกันค่ะคือจริงๆแล้วเราถือสัญญากันกี่ปีอะไรบ้างะคะอันนี้น้องเพลงเซ็นสัญญาไว้ห้าปีกว่าใช่ค่ะแล้วดำเนินไปกี่ปีค่ะ วอนนี้ก็เข้าเข้ามาอยู่ได้3ปีแล้วค่ะใน3ปีนั้นนเรงเคยทำอะไรบ้างก็มีไปคอนเสิร์ตรับงานเองอันนี้อาจารย์ก็ไม่ได้ติดขัดอะไรก็รับงานได้คะ่ะเหมือนเดิมผลงานเพลงก็ทำในช่องของหนูค่ะเป็นช่องเพลงระดดา o อ f ฟฟิเชีค่ะทำผลงานเพลงคฟเวอร์ซิงเกิลอะไรประมาณนี้คะ่ะใช่สามปีครูไพบูลทำเพลงทำซิงเกิลอะไรยังไงให้บ้างครับก็ช่วงหนถึงสปีแรกก็ทำให้อยู่คะ่ะ คือระยะทางการไปทําเพลงในค่ายเพลงก็ไกลค่ะก็เลยอยากมาทำเองกับคุณพ่อดีกว่าตอนที่มาจบสัญญาอีก2ปีใช่ค่ะก็ตัดสินใจเลยไม่รอค่ะเรยยงไงค่ะเพราะว่าเพราะเนื่องจากติดเรียนมหาลัยด้วยค่ะก็เลยเกรงว่าเวลามันจะไม่พอค่ะก็เลยนั่นแหละค่ะขอออกมาก่อนจริงจริพอเราออกจากค่ายมันจะมีผลกระทบอะไรกับเราไหมคะ ที่ว่าไม่น่ามีค่ะเพราะว่าพี่ๆ FC ก็น่าจะเข้าใจดีค่ะว่าในเราต้องออกมาผักดันตัวเองค่ะยืนด้วยลําแข้งของตัวเองใช่แต่ว่าก่อนหน้านั้นที่อยู่ในค่ายเรามีงานกับทางค่ายเยอะไหมคะก็มีบ้างค่ะเป็นบางงานค่ะก็ไปร่วมแจมกับอาจารย์ใช่แต่ส่วนใหญ่ก็คือเราก็จะหาหาทางานเองใช่ค่ะแต่ไม่ได้เกิดจากการน้อยใจว่าฮ้ยเขาไม่หางานให้เราหรอเราถึงจิสัญญาอะไรอย่างนี้ ไม่คะ่ะอันนี้ออกว่าหนึ่งเลยเราติดเรียนด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะตลอดเวลาที่อยู่ซัพพอร์ตอะไรหรือเปล่าคะเช่นค่าเดินทางไปท่เาเพจอะไรเงี้ยเขาซัพพอร์ตหรอก็ซัพพอร์ตค่ะมีโอนค่าเดินทางให้ก็มีค่ะค่าที่พักอะไรประมาณนี้ค่ะอย่างเมื่อกี้บอกว่าทำไมถึงใช้คำว่าฉีกสัญญาเเมื่อโทรไปติดต่อเขาแล้วทำไมถึงไม่ถอดดูเรื่องสัญญาให้มันดูเป็นกิจจรรลักษณะมากกว่าความฉีกอันนี้ขอขอใหม่ด้วยมคะค่งางาม S <S> ทำไมถึงใช้คำว่าฉีกครับเพราะเมื่อกี้บอกว่าโทรไปคุยกับภูณไปบุญแล้วว่าขอทำไมถึงไม่ขออยู่บนรสัญญาตามกฎหมายไปทำไมถึงใช้คำว่าฉีกสัญญาก็เพราะเราทาแบบเป็นสัญญาใจเขาเรียกทําสัญญาใจใช่ค่ะใช่คร right oh. ับพ hm ี่เลยถามว่าทำไมถึงใช้คำว่าฉีกเพราะว่าด้วยความที่เราอยู่ไกลกันอะไรวันนี้ใช่ก็เลยแบบจะไม่ค่อยสะดวกเดินทางไปเท่าไหร่เลย ตอนที่โทรไปคุยกับครูใบบูดบอกว่าเราจะไม่อยู่ค่ายเขาแล้วเขาว่ายังไงต่อครับก็โอเคค่ะอาจารย์ก็ปล่อยค่ะปล่อยเขาเขาก็เซยนเลยใช่ค่ะก็โอเคเพราะว่าตอนนี้แกก็มีคือแกมีงานเยอะค่ะก็เลยแบบว่าเด็กเด็กในค่ายก็ดูแลอยู่ค่ะเป็นบางส่วนแต่ก็แก้งานเยอะค่ะช่วงนี้เอาไมวในค่ายเขาก็มีศิลปินหลายคนอยู่ใช่ค่ะแสดงว่าเขาไม่ได้แบบว่ายืดหรือว่าอะไรยังไง ไม่ค่ะก็โอเคค่ะก็พี่ยอดกลับไปวันที่ไปคุยกับเขาวันแรกที่อยู่ทีค่ายเขาว่าเราเซ็นสัญญาเป็นรายลัก,กษณ์อักษรหรือว่าแค่สัญญาใจเป็นสัญญารายลักษณ์อักษรเลยค่ะ อ่าแล้วเมื่อกี้บอกว่าเมื่อกี้ผมจะเสียใจติอคือมีการเซ็นสัญญาเอกสารเกิดขึ้นแต่ทีนี้คุณแม่ก็เลยโทรไปขอยกเลิกสัญญาค่ะทีนี้เขาก็เลยยกเลิกสัญญาให้ค่ะก็คือฉีกสัญญาเลยแหละถูกไหมไม่ตีสัญญากันเลยใช่แล้วพอตอนที่เราบอกว่าเราจะไม่แล้วแล้วในแง่ของสัญญาเราจะกลุกไปบุญเพราะเราต้ทำยังไงต่อ เดี๋ยวครูแกว่าเดี๋ยวแกจะไปดูให้ค่ะว่าอ่ะสัญญาน้องเพลงจะหมดแล้วนะเดี๋ยวครูจัดการให้อะไรประมาณนี้ค่ะก็คือขอยกเลิกสัญญาใช่ค่ะเพราะเหมือนเรายกเลิ่สัญญาก่อนกำหนดมันต้องมีค่าเสียหายไหมคะ้าเราต้องจ่ายไหมครับไม่ไม่มีค่ะไม่มีค่าเสียหายก็คือออกมาทําเพลงใช้ชีวิตได้เลยค่ะอานในแง่สัญญาที่ตอนที่เราไปเซ็นตั้งแต่วันแรกที่เราเซ็นมันกาหนดไหมครับว่าเราจะต้องออกกี่เพลงกี่อัลบั้มหรือว่าต้องออกนานโชวอะไรยังไงต่อปีบ้างก็ไม่มีกําหนดค่ะ รับงานรับงานเองได้ถ้ามีเพลงใหม่กับค่ายก็อาจารย์ก็จะเรียกไปอัดอะไรประมาณนี้ค่ะก็เป็นคิวเป็นคิวไปแล้ว,ลวาทางค่ายมีแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ค่ายไหมคะก็อันอันนี้อาจารย์ไม่ติดเลยค่ะแปบลบว่ารับงานเองก็คือได้ได้แบบเปอร์เซ็นต์ปนไปเลยเขาไม่หักเปอร์เซ็นเราใช่ค่ะไม่หักอ๋อเราเราค่ายได้อะไรอะ่ะก็ถ้าสมมุติว่าถ้าครูมีคอนเสิร์ตใช่ไหมคะก็ไปกับทางค่ายอันนี้ก็คือส่วนแบ่งให้ทางค่ายด้วยค่ะ แบ่งเป็น50 50อะไรประมาณนี้แถ้าแต่อยู่ค่ายมันจะตลอดระยะสัญญาเราได้อจัดค่ายบ้างก็ได้ผลงานเพลงค่ะได้กี่เพลงลูกโอ้มีมีเยอะมากเลยค่ะพี่มีมันสิบสิบกว่าเพลงค่ะอ๋อคุณไปโปรโมทเพลงใช่ค่ะมีคอเวอร์กับซิงเกิลด้วยอ่าแล้วมีอะไรอีกมีคอนเสิร์ตค่ะแต่ไม่ได้มีบัตรเขาก็หางานให้เราอยู่แล้ก็ทำเพลงเออค่ะ ทำไมเราตึงนอกจากเรียนอ่ะเรามีสิ่งอืง่นไหมว่าเออเราจะมีกรุงเทพอ่ะมันมันก็จะทํางานได้เพราะไม่มีออนไลน์ทําไมเราตึงใจว่าออกมาดูแลตัวเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนื่องด้วยจากที่หนูบอกไปแหละค่ะเพราะว่าครูก็มีธุระภารกิจแกเยอะก็อาจจะดูแลเด็กในค่ายไม่ทั่วถึงค่ะก็เลย โอเคเดี๋ยวก็ออกมาทําเองกับคุณพ่อคะ่ะเพราะคุณพ่อหนูก็เป็นครูดนตรีคะ่ะคุณพ่อก็มีความเชี่ยวชาญในด้านของอ่าดนตรีแบบเรียบเรียงผลงานเพลงอะไรประมาณนี้คะ่ะพี่เอากลับไปแนละ้วทําไมคุณพ่อเราเป็นครูคใช่เองทำไมเราถึงไ,ได้เปู่ครูเพบูลช่วงนั้นหนูชอบพี่กระต่ายมากนะับว่าเป็นแบบว่าไอดอลเลยคะ่ะแบบชอบมากฟังเพลงของพี่กระต่ายทุกเพลงเลยคะ่ะแล้วก็ <c oughs> วันนั้นไปเจอแกอยู่ร้านอาหารคะ่ะก็ไปคุยกับอาจารย์เพบูลว่าอชอบพี่กระต่ายนะแบบ หนูก็ส่งผลงานเพลงไปให้แกแกก็เลยเห็นผลงานหนูก็เลยรับหนูเข้าไปอยู่ในค่ายก็คือชอบพี่กระต่ายก็เลยเซ็นเดียร์ยนเลยใช่ชอบจริงๆครับแล้วส่วนหนึ่งด้วยไหมคะพี่กระต่ายไม่ได้อยู่ค่ายแล้วเราก็เลยอยากที่จะออกมากับค่ายเกี่ยวไหมคะอันนี้ก็คือหนูรักของทั้งสองฝ่ายหนูก็เป็นคนกลางค่ะใช่มันไม่ได้มีผลใช่ไหมว่าพออาจารย์กระต่ายเออด้วยความที่มีกระต่ายในเราแล้วพอกระต่ายออกไปต่อที่ี่ก็ถัดไป มันเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจว่าเราขอไปดูแลตัวเองดีกว่าไหมไม่ค่ะไม่ไม่เป็นเพราะตอนตอนที่เราเข้ามาอยู่ค่ายกระต่ายก็ไม่มีสัญญาแล้วถูกไหมตอนนั้นที่ที่เรามาตอนแรกเลยอ่ะอ๋อตอนนั้นพี่กระต่ายยังมีสัญญาอยู่อ๋อยังอยู่เหมือนกันใช่ยังอ,อยู่ค่ะ,ะ,ะแล้วนวันนี้ตอนนี้คือเซ็นเป็นรายและอักษรหรือ,อรยังคะกับการที่ยกเลิกสัญญาค่ะยังเลยค่ะตอนนี้ตอนไหนคะอยู่ การพดคุยใช่ค่ะขั้นตอนการพูดคุยตอนที่เราบอกว่าเราจะออกมาทำเพลงเองผลไถ่อะไรเงี้ยครูแนะนำอะไรเราบ้างไหมคะก็ก็มีแบบว่าถ้ามีเรื่องอะไรก็ทักมาปรึกษาแกได้ค่ะเรื่องทําเพลงอะไรประมาณนี้ค่ะมีปัญหาอะไรแกก็ช่วยได้ค่ะทักมาได้อะไรแต่ระหว่างที่เรามีสัญญากับเขาเราก็ทําเพลงตัวเองด้วยใช่ค่ะก็ทําควบคู่กันไปเลยค่ะครูไม่ว่าอะไรใช่ค่ะไม่ว่าไออย่างเมื่อกี้วิ่บอกว่าครูแต่งให้ประมาณ14บสกว่าเพลงเนี่ยจริงๆมันเป็นแค่สิบไงครับ ลิขสิทธิ์ของทางค่ายเลยค่ะค่ายเป็นคนหาเพลงให้แล้วมันถ้าตอนนี้น้มันเป็นนารร้องอิสาราแะแล้วว่าเวลาเราเพลงมาร้องอะ่ะค่าลิขสิธิ์มันต้องไปอยู่ที่เราหรือว่าที่ค่ายเขาให้เราเรา้ราองไหมอันนี้ก็ไม่ไม่น่าจะให้ร้องค่ะ,ะเพราะว่าออกมา <laughs> <laughs> ก็คือมาถึงสุว่าวันนี้เรามีคอนเสิร์ตแปลว่าเพลงที่เขาเคยแต่งให้เพลงที่แบบแล้วก็ไม่ได้ใช้เพลงของเขาใช่ไหมใช่ค่ะก็จากนี้ก็คือจะใช้เพลงที่อยู่ในค่ายของพ่อใช่ค่ะทัเพลงของเรามีกี่เพลงที่เป็นในค่ายของเราเลยตอนนี้มี2ผลงานเพลงค่ะมีเพลงจะจีบก็รีบบอกแล้วก็ดองยิงดองเวอร์ชั่นใหม่ร็วนี้กําลังจะออกค่ะเแม่พี่ถามจดงค์ที่มาสื่เข่าวเราต้องการสื่อสารอะไรยังไงบ้างก็ อยากให้ทุกคนเข้าไปฟังเพลงใหม่เข้าไปติดตามเพลงใหม่ของน้องเพลงด้วยนะคะชื่อเพลงว่าดองยิงดองนะคะเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีเวอร์ชันใหม่ที่สนุกจวดจ้าดกว่าเดิมค่ะอ่าแล้วก็ไปเราคือน้องคนที่ได้ตุ๊กตาดอลลมอนนใช่ไหมใช่ค่ะอ่าเป็นไงตอนนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็คือวันนั้นใช่ไหมคะที่หนูไปบ้านของคุณพี่วุนค่ะก็เราก็ไปคุยเรื่องงานกันก็ทําธุรกิจลูกชิ้นใช่ไหมคะลูกชิ้นก็นั่งคุยกันก็เห็นตุ๊กตาดอลรมอนค่ะก็เลย หยิบมาถ่ายรูปแบบเล่นๆอะไรประมาณนี้ค่ะใช่แก<ช>ก็ให้ตุ๊กตาหนูให้ตุ๊กตาเราเลยใช่ค่ะ,คะเราก็เห็นรูปในตำนานนั้นมากบบนก็หนูหนูก็เพิ่งมาเห็นเ่าก็พอรูปนั้นลงปุ๊บหนูก็เพิ่งมาเห็นว่าอ๋อเขาเคยถ่ายกันมาแล้วหรออะไรแบบนีค่ะมันก็คือตัวเดียวกันปะไม่ไม่ค่ะคุณอลยตัวตัวนั้นมันแลบลินแตนิเลียค่ะนี่ไงเนี่ยโอ้ ไอ้เดอร์มอนนี่ก็สินไม่มีที่ไหนเออมันแลกลิ้นได้เหรอเดร์มอนมันแลกลิ้นได้เหรอของหนูเป็นตุ๊กตาเดร์มอนเลียใช่ค่ะเพราแลกลิ้นใช่ไม่ใช่ว่าเราดูซูมแล้วว่าโคคอนคชั่นเช่ตัวเดอร์มอน่นแล้วว่าแต่คนโบราณเองแล้วก็จะติดเรื่องว่าตัวเดียวว่าตัวเดียวกันใช่แล้วไม่ตอนนั้นเราถึงไม่เอามาปฏิเสธว่าเราเอาอกมาแก้ข่าวแบว่าหนูไม่จะเป็นผู้รับทายาทคนต่อไปก็ถ่ายแบบว่าถ่ายเล่นๆกันแบบหยิบมาถ่ายแบบมอบให้อะไรประมาณนี้ค่ะก็ ไม่ได้ติดอะไรแต่คนก็ยังมาแบบความมนเก็มคิดว่าจะเป็นข่าวใช่คะช่ะก็ไม่คิดว่าจะเป็นข่าวแต่แต่พอพอพุทธตาแรกดิ้นเนี่ยมาันมาถึงมือเราเสร็จแล้วพบว่าคนก็จะตีความไปว่าเราคืออ่ะพูทธแบบเลยคือแฟนใหม่ของครูหพบูลอ๋อก็อัน,นอันนี้หนูก็คือทุกคนเขาพากันเข้าใจผิดตั้งแต่หนูคือหนูเข้ามาอยู่วันแรกก็คือโดนกระแสดราม่าแบบหนักมากเลยค่ะแต่ก็ทุกคนก็เห็นก็โดนว่าเป็นแบบ เออเป็นคนน้อยของเขาหรือเปล่าในวัน้นช่ใช่คนน้อยค่ะแต่ก็ไม่ใช่ความจริงค่ะก็เป็นลูกศิษย์แบบเด็กในค่ายกันธรรมดาค่ะถ้าโดนสมมติเราที่บางที่อายุเราไม่เยอะแล้วเราำว่าเมียน้อยไปแล้วโดนโซเชียลถล่มตัวที่เราไม่มาแก้ตัวเนี่ยเรารู้สึกยังคำนี้ก็ช่วงแรกก็โอ้ก็รู้สึกเสียใจค่ะก็เก็บตัวค่ะจากที่เคยล่าเริงก็อยาอยอยู่คนเดียวอะไรมาเนี่ยค่ะเพื่อนก็ แบบซุบซิบมาเอ้ยย่างเงี้ยเองยไงบ้างเอ้ไงบ้างก็เพื่อนที่โรงเรียนก็จากที่เคยคุยกับหนูก็แบบว่าเขาไม่ค่อยเข้ามาคุยกับหนูค่ะแต่ตอนนั้นไม่ได้อธิบายใครฟังหรือเราเลือกที่จะเงียบเพราะว่าเลือกที่จะเงียบไม่ได้ไม่ไม่ต้องการให้ออกมาอะไรอย่างี้ใช่ไหมใช่คะแล้วไม่ที่จะมาแก้ข่าวค่ะก็เคยบอกกับพี่ๆเขาไปแล้วค่ะรอบหนึ่งในลฟ์สุดแ่้ไม่ได้เป็นจริงเหมือนที่ในข่าวเขาพูดนะอะไรประมาณนี้เป็นแค่ลูกศิษย์อะไรแบบนี้นี่ได้พูดแล้วอยากจะพูดอะไรไหมค่ะ กับข่าวที่มันเ,เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ในข่าวนะคะในโซเชียลก็มันไม่ได้เป็นความจริงนะคะเหมือนที่ใครเขาพูดนะคะหนูก็เรียนหนังสืออยู่นะคะตอนนี้ใช่ก็ไม่เป็นจริงแน่นอนเพราะไมเกิดข่าวทุกประการแยกตนออกมาครูเป็นคนเขาว่ายังไงบ้างคนแล้วเขาเข้าใจเราผิดน,นะอันอันนี้ครูก็ไม่ได้ซีเรียสค่ะครูก็ตกใจว่าช่วงแร้โอ้แบบเป็นข่าวหลือเหรอน้องเพงเลงอะไรวันนี้นะคะ่ะ แค่จริงเหรใช่ค่ะเขาไม่ได้มีออกมาแบบว่าโอเคเออออกมาปกป้องหรือมาแก้ข่าวแทนก็ส่วนมากมีหนูเข้าไปแก้ข่าวก็บอกว่าคอนเทนต์ที่บอกคอนเทนต์เหรออ่ะวันนี้ยินจะบอกอะไรกับคุณได้ไหมวันนี้ได้พูดผ่านสื่อแล้วว่าอปฏิดยาณแล้วไม่อยากแบบตอนวันที่วันที่พอมันโดนด่าว่าเราเป็นเมียน้อยอ่ะมันคิดถึงอยากเจอ ออกจากค่ายเลยไปเพราะว่าคนเข้าใจผิดโดยที่ยังไม่ได้มีผลงานอานี้ไม่ทําอะไรเลยหนูไม่เคยคิดอยากจะออกจากค่ายค่ะเพราะว่าหนูโฟกัสในการส,าสาร้างสรรค์ผลงานเพลงมากกว่าก็เลยแบบคนเขาอาจจะยังไม่ได้สัมผัสน้องเพลงจริงๆก็ได้แบบถ้ามาสัมผัสกับหนูแล้วก็อาจจะเอ้ยหลงรักหนูก็ได้เลยวันเนี้ยจากเกียดก็จะกลายเป็นรักกันเลยวัน,นตอนนั้นเรากลัวพี่กระต่ายเข้าใจผิดไหมนะหอดอกของเรา อนที่เขา่ายเรื่องรใช่ไหมคะไม่ตอนที่เราถ่า<อ>ดยดูดอวยว่าี่น,อนเออ,เอ,อก็เป็นข่าวพี่กระต่ายเข้าใจผิดไหมว่าเราเป็นมือที่สามของเขาอะไรประมาณเนี้ยควรจะตีความตามภาพไม่ค่ะเพราะแกก็มีงานของแกอะไรวันนี้ก็ก็ค,คุยกันอยู่ค่ะช่วงนี้ก็คือตอนนี้ก็ยังคุยพี่กระต่ายอยู่ค่ะแต่แกก็มีพลังงานเยอะค่ะใช่แต่ถ้าจะเป็นข่าวตอนที่เป็นข่าวเลยได้คุยกับกระต่ายไหมคะก็เออ ไม่ค่อยอะค่ะแกก็ทํางานของแกใช่ออาจารย์วันนี้เราออกจากค่ายครูไปปูลแล้วเรายังคุยกับพี่กระต่ายอยู่เลยคะ่ะไม่ค่ะอะวันนี้ก็ผ่านสื่อครูไปบุลหน่อยแล้วกันคามว่าจบสัญญาหรือว่าอยากขอบคุณครูอะไรเงี้ย<อ>บระกอบรู้บ้านเรามาค่ะก็อยากขอขอพวกคุณนะคะอาจารย์ไปปุลมากๆที่คอยซัพพอร์ตหนูตั้งแต่ที่หนูเข้ามาอยู่ในค่ายวันแรกจนถึงทุกวันนี้นะคะ เนีย่ยก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะยังไงหนูก็มีโอกาสก็จะไปแวะเยี่ยมเยียนอาจารย์เหมือนเดิมคะ่ะเราเห็นภาพรู่ไปบุญล่าสุดแล้วใช่ไหมเห็นแล้วใหไงบ้างกับสิริราช ก็คงอยู่เมืองไทยใช่ค่ะคงอยู่เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเห็นกันพัฒนาโอ้ครูแกก็หล่อขึ้นนะดูสมาร์ทดูอะไรขึ้นใช่แต่แต่แต่แกดูดีกว่าเมื่อก่อนใช่แบบเป็นยังไงบ้างทั้งหุ่นค่ะใช่แกไปปั้นหุ่นเขาไปฟิตเนสอ่าหรือว่าเพราะว่าเขาไม่มีเวลามาดูแลเองที่บ้านเขาไม่มีใช่ค่ะใช่ค่ะ แต่ว่าตอนหุ่นก็คือแบบว่าทะลึงในหุ่นใหม่ของคุณใบบุญเลยใช่ค่ะเออแล้วก็ทำวาวเลยค่ะแต่ว่าแต่งแตกต่างจากเมื่อก่อนมากใช่แต่งต่งยังไงบ้างเมื่ความที่เราเป็นเด็กในค่ายพอเห็นแล้วแบบนิ่วลุกแก้ดูเหมือนหนุ่มเกาหลีเลยค่ะเกาหลีเลยขึ้นชื่อว่ากงยูใช่ไหมคะคนไทยใช่กงยูคนไทยค่ะอ่ะวันนี้มาแล้วโชว์เพลงใหม่เราเซ็กตเกิดพี่สื่อไหนแต่เขาหนึ่งได้แมสอะไรอย่างเงี้ย ค่ะเพลงใหม่ของหนูนะคะชื่อเพลงว่าดอกนิ dad, <go> <c oughs> ่งดอกนะคะเดี๋ยวฟังเสียงสดนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว่ไนะคะเดี๋ยวม่งันเพลงหนูมาลองเลยลืมตื่นแต่ไม่เปลี่ยนอะไรใหม่ขนมเค้กอะไรเงี้ยอ๋อเดี๋ยวท่อนฮุกมันเหรอเนี่ยท่อนฮุกเออมาเปิดได้ไหมเปิดได้ภาษาลูเลยอ๋อเดี๋ยวโอเคกับจำได้แหละคัดใหม่นะคะ อยากออกไปดำดึมดึมออกไปโชว์ความสะบึมในวันที่มันยังอึมครึมมาฟิตร่างกายให้มันดองดิ้งดองดินรอนอยู่ในเมืองใหญ่ต้องเจออะไรมากมายฉันแค่อยากพักผ่อนคลายเอาเพื่นหญิงเพื่อนชายลงามาดิ้งกันนะะมาณนี้ค่ะโอเคขอบคุณ <Okay. S 1> ค่ะ ฝากเข้าไปฟังผลงานเพลงใหม่ของน้องเพลงด้วยนะคะทางช่อง YouTube เพลงระมิดาออฟฟิเชียลแล้วก็ t ิ k t o อเพลงระมิดาออฟฟิเชียลนะคะแล้วก็วันนี้ขอขอบคุณพี่ๆนะะักข่าวทุกช่องทางเลยนะคะขอบคุณค่ะคุณค่ะค่คจะ